ขอ อธิบาย ทางนี้นะครับ คือตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 สั่งการให้กระทรวงคมนาคม หาทางที่จะให้ประชาชนไปใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ซึ่งก็เลยโดยมีการเปิดให้ฟรีประชาชนที่ เข้ามาใช้เนี่ยครับ ก็ปรากฏว่ามีเพิ่มขึ้นถึงประมาณสัก 45-60% แต่ละวัน รถยนต์ส่วนบุคคลนั้นมีการลดลงหรือไม่ ทางสำนักนโยบายแผนและขนส่งจราจร โดยการประเมินจาก กล้องวงจรปิดของด้านกทม รถที่มาใช้ที่จดทะเบียนแล้วมาใช้เนี่ยอยู่ประมาณสัก10 ล้านคันเป็นรถ ส่วนบุคคล สักครึ่งหนึ่งนั้นตัวเลขชัดเจนนะครับว่าเรื่องที่ว่าบอกว่าการที่ คนมาใช้รถไฟฟ้าแล้วไม่ได้เกี่ยวกับ รถยนต์ส่วนบุคคล ตัวเลขชัดเจนนะครับว่าตัวเลขส่วนบุคคลเนี่ยลดไปอย่างน้อย 500,000 คันสำหรับงบประมาณที่เมื่อกี้ท่านแต่เดิมนั้นน่ะทาง กระทรวงก็มีการว่าจะชดเชยจะของงบกลางในส่วน BT ก็คือ 140 ล้านนะครับ โดยว่าทางส่วนของรฟมนะครับ เราคิดว่าเป็นของรฟมเอง ก็อยากให้รฟมเอาเงินของรฟมชดเชย โดยไม่ต้องของงบกลาง แต่ ดูแล้วทางรฟมเขาก็ต้องกันเงินไว้ส่วนของเขาเพื่อจะ ดำเนินกิจการของเขาจึง ขอให้ทางรัฐบาลช่วย ชดเชยทางงบกลางไปด้วยนะครับ แล้วก็คือเป็นจำนวน 144 ล้าน 144 นะครับ แล้วของขสมก ก็อีก 51 ล้าน เขารวมทั้งหมดประมาณ 329.82 ล้านครับ ที่จะขอ ชดเชยงบกลางมาชดเชยครับ ตัวเลข อันนี้เราบอกย้อนหลังไป 7 วัน เราจะชดเชยเฉพาะส่วน 7 วันที่ย้อนหลังไปแล้วตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขชดเชยครับ